หนึ่งกิจกรรมที่กล้วยชื่นชอบมากๆช่วงนี้คือการไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ และพิพิธภัณฑ์ที่ทำให้คนทำงานสื่อแบบกล้วยต้องเข้าไปหาคำตอบให้กับอาชีพของตัวเอง ก็หนีไม่พ้นพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เชื่อไหมคะว่าที่นี่ทำให้กล้วยทึ่งกับคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นอย่างมาก เพราะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสการเดินทางผ่านกาลเวลาของเทคโนโลยี ตั้งแต่การสื่อสารในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ไปจนถึงการเชื่อมโยงโลกในยุคดิจิทัล มาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆไปพร้อมกันในพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ในโซนที่หนึ่งค่ะมีชื่อว่าประตูสู่วิวัฒนาการเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะซึ่งโซนนี้เนี่ยเราจะได้เดินทางนะคะไปดูภาพรวมของเทคโนโลยีและการสื่อสารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีการสื่อสารสำคัญกับมนุษย์อย่างไร ในอนาคตโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง คำถามชวนคิดจากโซนที่หนึ่งที่จะพาเราเปิดประตูสู่วิวัฒนาการเทคโนโลยีสารสนเทศที่เปลี่ยนแปลงโลกของเรา เป็นโซนที่จะบอกว่าหลังจากที่เราผ่านจุดนี้ไปเนี่ย เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง แค่เริ่มต้นกล้วยก็ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ
โซนที่สองจะมีชื่อว่าการสื่อสารในยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะโซนนี้เนี่ยจะพาเรานะคะไปรู้จักการสื่อสารในสมัยก่อนนั้นเนี่ยเราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีมือถือไม่มีโทรทัศน์แล้วเราสื่อสารกันอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ
โซนที่สอง การสื่อสารของมนุษย์โบราณ เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารค่ะ เพราะสัญญาณแรกของการสื่อสารนั้นเกิดขึ้นผ่านเสียง มนุษย์เริ่มเลียนเสียงจากธรรมชาติและสัตว์ต่างๆ ผ่านการมองเห็นและได้ยิน เริ่มใช้ภาษากาย และมีการบันทึกโดยสื่อสารผ่านการขีดเขียน จึงเกิดเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกแกะสลักบนวัสดุต่างๆ ภาพเขียนบนผนังถ้ำกลายมาเป็นภาษาพูดและตัวเขียน ซึ่งก็มีความแตกต่างไปในแต่ละชุมชนอีกค่ะ
เมื่อการสื่อสารได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่การใช้ภาษากายใช้เสียงแล้วก็ใช้คำพูดแล้วมนุษย์ค่ะก็ยังหาอะไรเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีการสื่อสารที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือจุดเปลี่ยนของการบันทึกสื่อนั่นเองค่ะก็คือกระดาษ
และนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสื่อบันทึกข้อมูลจากแผ่นหิน กระดูกสัตว์ หนังสัตว์ต่างๆ ที่ยากต่อการเคลื่อนย้ายและเสื่อมสลายง่าย จึงได้เกิดกระดาษขึ้นมาตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีมาแล้วในอารยธรรมอียิปต์ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่ากระดาษนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นี่แหละค่ะคือการสื่อสารในยุคแรกๆที่ทำให้มนุษย์สามารถเชื่อมโยงกันได้มากขึ้น
โซนที่สามนี้นะคะจะเป็นโซนที่เราเนี่ยเชื่อมคนทั่วโลกเอาไว้ด้วยกันค่ะก็คือโซนของการสื่อสารยุคอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะโซนที่เทคโนโลยีนะคะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเราค่ะ
โซนที่ สาม เริ่มพาเราเข้าใกล้ปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการสื่อสารในยุคอิเล็กทรอนิกส์เริ่มแรกนั้น มนุษย์เริ่มทำให้เสียงเดินทางได้อย่างไร และจุดเริ่มต้นของการส่งเสียงระยะไกลก็ไม่ใช่อะไรไกลตัวเราเลย นั่นก็คือโทรศัพท์ค่ะพอพูดถึงคำว่าโทรศัพท์ภาพในหัวของคุณผู้ชมเป็นแบบใดคะ ใช่แบบนี้หรือเปล่า กล้วยตื่นเต้นมากเลยค่ะ พอได้เจอโทรศัพท์แบบนี้ เจ้าโทรศัพท์นี้เรียกว่าโทรศัพท์สลับสายหรือชุมสายค่ะ และจากเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นวิทยุสื่อสารไร้สายต่างๆที่เราพกติดตัวได้ และไม่นานนักมนุษย์ก็พบคลื่นแม่เหล็กที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีดาวเทียมขึ้นมา และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสื่อสารด้วยการแพร่ภาพ ซึ่งมาในรูปแบบอนาล็อกทีวีก่อนที่จะถูกพัฒนามาเป็นรูปแบบดิจิตอลทีวีที่เราได้สัมผัสกันในปัจจุบันนี้ และแน่นอนว่าที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศก็มีกิมมิคเล็กๆ ให้คนที่มาเยี่ยมชมที่นี่ได้สัมผัสการเป็นสื่อสารมวลชนในสตูดิโอจำลองแห่งนี้
เดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะกับที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะเราจะเห็นเลยนะคะว่าการสื่อสารเนี่ยมันเกิดจากกลุ่มเล็กๆเพียงเท่านั้นและก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนเราสามารถเชื่อมโยงกับคนทั้งโลกได้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปศึกษากันต่อนะคะว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรต่อไปจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับไปอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ